หลายคนนะคะก็จะมองว่าเฮ้ยมีผัวฝรั่งทำไม บ้านพ่อแม่ยังโทรมยังเก่ายังอยู่บ้านหลังเดิมๆโทรมๆธรรมดาธรรมดาอยู่เลย สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ เรามาคุยกันเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มาคุยกันข้างนอกนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ ก็เป็นอาทิตย์ที่มีความสุขมากเป็น อะไรอะที่ <laughs> ลมแรงต้องจับไว้ ลมแรงนะคะแดดดี ถามว่าร้อนไหม ก็ไม่ถึงไม่ร้อนนะคะหนาวไหมมันก็ไม่หนาวนะมันเป็นเย็นๆนะคะอากาศก็โอเคอยู่นะคะไม่มีฝนแค่นั้นก็พอแล้ว นะคะ อากาศที่อังกฤษอาทิตย์นี้ดีเวอร์นะคะแต่ว่ามันก็สลับบางทีช่วงบ่ายๆมันก็จะครึ้มๆนะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ นมออกปิดนมกัน นมน้อยๆนะคะ เรามาเข้าเรื่องของเรา คือหลายคนนะคะที่แต่งงานกับสามีฝรั่ง เนาะอย่างที่รู้ๆเราก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งเขาจะรวยทุกคนเราแต่งงานเพราะว่าเรารักเขานะคะ อาจจะด้วยครั้งแรกที่คุยกับฝรั่งจุดประสงค์หลักๆเลยเราก็คือต้องการหนึ่งมีชีวิตที่ดีต้องการ อัปเกรดตัวเองไม่ใช่อัปเกรดในลักษณะไปเป็นคนร่ำคนรวยหมายถึง ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะโอ้ยแสบตานะคะแล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือถ้าได้ไปอยู่เมืองนอกมันคือความหวังที่ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่เมืองนอกเราก็ มีงานทำใช่ไหมมีงานทำแล้วก็จะมีเงินแล้วถ้ามีลูกเราก็จะเอาลูกมาอยู่เมืองนอกด้วยนะคะ มันยิ่งดีใหญ่เพื่ออนาคตของลูกลูกจะได้ มาเรียนที่ต่างประเทศจะได้ภาษาจะได้ มีอนาคตที่ดี นะคะคือเราก็หวังไว้แบบนั้นนะคะแต่หลายๆคนมันก็ไม่ได้โชคดีเหมือนอย่างป้าแก้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้สามีร่ำรวยก็ได้สามีปกติธรรมดาเป็นมนุษย์ทำงานนะคะ ป้าแก้วมาอยู่ที่นี่ก็ มาทำงานเหมือนกันนะคะไม่ได้นั่งกินนอนกินเป็นคุณนายนะคะ ก็ต้องช่วยสามีทำงานนะคะ แล้วทีนี้ หลายคนคาดหวังนะคะญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆคาดหวังว่าเฮ้ยมึงแต่งงานกับฝรั่ง อย่างน้อยๆมึงต้องมาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆให้พ่อแม่หรือเปลี่ยนให้มันพลิกจาก หน้ามือ หลังเท้าเป็นหน้ามืออะไรแบบนี้นะคะ บางคนนะคะแต่งงานกับสามีต่างชาติก็ไปสร้างบ้านนะคะให้พ่อแม่อยู่หลังใหญ่หรือไปซื้อบ้านต่างพักตากอากาศหรือบ้านที่หลังใหญ่กว่าเดิมนะคะใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านใหญ่ที่สุดในแถบที่อยู่นะคะ มีรถ ใหม่ๆนะคะบินไปบินมาตลอดไป บ้านที่เมืองไทยทุกปีนะคะแต่บางคนนะคะต้องปากกัดตีนถีบ สภาพบ้าน เป็นอย่างไรก็เป็นแบบนั้นนะคะไม่ได้ไปพัฒนาหรือไม่ได้ไป เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็จะมีหลากหลายเหตุผลนะคะว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนแปลงสภาพบ้านเลย อย่างบ้านดั้งเดิมของพ่อแม่ป้าแก้วเนี่ยขอย้อนเล่าเท้าความนะคะคือ ตอนที่ป้าแก้ว แต่งงานอยู่กินกับอดีตสามี เขาก็ได้ยืม ที่บ้าน ของพ่อแม่ป้าแก้วนะคะไปเข้ากู้เงินที่บริษัทของเขานะคะแล้ว ทีนี้ พอหลังจากที่หย่ากันป้าแก้วลืมนึกถึงจุดนี้นะคะตอนเซ็นใบหย่าก็กลายเป็นว่า เราจะไปพัฒนาบ้านหลังนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นชื่อของเขานะคะพ่อแม่ป้าแก้วโอนให้เป็นชื่อของเขาเบ็ดเสร็จไปเลยนะคะ ทาง คนที่แนะนำนะคะเขาบอกว่า ให้โอนเป็นการซื้อขายนะคะมันจะเสีย อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละซึ่งตอนนั้นป้าแก้วก็ยังงงๆอยู่เฮ้ยในการที่เป็นมรดกเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไหมแต่ตอนนั้นด้วยตอนนั้น เราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ ก็เป็นความผิดของเราด้วยแล้วทีนี้พอหลังจากเลิกกัน เขา ป้าแก้วไม่ได้นึกถึงจุดนี้ไงคะก็เลยกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้ยังเป็นชื่อของเขาป้าแก้วจะไปสร้างจะไปพัฒนาหรือไปต่อเติมหรือไปเปลี่ยนแปลงอะไร มันก็เป็นชื่อของเขาไงคะดังนั้นป้าแก้วก็ปล่อยให้บ้านโทรมไปเลยนะคะตอนนี้ก็มีน้ากับน้องชายป้าแก้วอยู่นะคะ ซึ่ง อ่ะมันก็ผ่านไปแล้วหลายคนนะคะก็จะมองว่าเฮ้ยมีผัวฝรั่งทำไม บ้านพ่อแม่ยังโทรมยังเก่ายังอยู่บ้านหลังเดิมๆโทรมๆธรรมดาธรรมดาอยู่เลยนะคะ บางคนก็จะมีเหตุผลเหมือนป้าแก้วแต่บางคนสามี เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะอย่างน้อยๆก็ไปต่อเติมไปอะไรข้างในบ้านให้มันดูดีขึ้นมาบ้าง มันบางคนก็ไม่ได้มีเงินที่จะมา ทำบ้านให้มันน่าอยู่ จะมีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเป็นถึงเมียฝรั่งทำไม บ้านพ่อแม่ยังโทรมเหมือนเดิมยังสภาพเดิมความเป็นอยู่ของพ่อแม่ยังเหมือนเดิมยังไม่ดีขึ้นเหมือน ลูกบ้านนั้นเหมือนลูกบ้านนี้ที่เขาได้ผัวฝรั่งกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเครียดกับจุดนั้นว่าเฮ้ย เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับบ้านนู้นบ้านนี้ เราจะไม่มีความสุขเลยนะคะ คือในแต่ละคนแต่ละชีวิตแต่ละวาสนาคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ถามตัวเอง ถามใจตัวเองก่อนเลยว่าณจุดนี้ถ้าเราไม่เปรียบเทียบกับใคร เราไม่ไปแข่งขันกับใคร ใครจะพูดอะไรช่างแม่งนะคะ ช่างมันนะคะ เราจะมีความสุขกว่าไหมนะคะ คือเราต้องมองตัวเราเป็นหลักว่า เฮ้ย ตอนนี้กูมีความสุขนะ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ทุกคนต่างโตแล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องมาโอบอุ้มเอากันนะคะ ก็มีความสุขใครความสุขมัน แต่ละคนมีเหตุผลมีความสุขความร่ำรวยของแต่ละคนความพอใจของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เหมือนเงิน100 บาทนะคะ100 บาทบางคนก็อุ้ยเยอะจังเลย บางคนก็โอเคนะคะ บางคนก็อุ้ยน้อยจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถึงได้บอกว่า ความพอใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากันนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะ ร่ำรวย เราอยากจะอะไร เราต้องไปหา เอาเองนะคะ เราพอใจตรงเนี้ย เราก็มีความสุขกับตรงนี้ ถ้าเราอยากขวนขวายอยากกระตือรือร้นอยากตะเกียกตะกาย เราก็ต้องเหนื่อยหน่อย แต่ถ้ามันเป็นความสุขของเราก็ทำไปเลยนะคะ ความสุขใครความสุขมัน ดังนั้นแล้วอย่าไปสนใจเลยนะคะ ว่าใครจะคิดอย่างไรอะไรแบบไหนนะคะ วันนี้ป้าแก้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ รับโทรศัพท์มาต่อกันนะคะ น้องสาวโทรมา ให้ไปรับมากินข้าวเที่ยงด้วยนะคะ เขาอยู่บ้านแฟนเขา <laughs> คือวันหยุดป้าแก้วไงเขาอยู่บ้านเหงาเนาะเพราะแฟนเขาไปทำงาน ถ้าป้าแก้วหยุดอย่างเงี้ยก็จะไปรับกันบางทีแฟนเขาก็จะส่งมาส่ง แต่วันนี้แฟนเขามีนัดลูกค้า4 รายนะคะ จะขายรถเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ เต็นท์รถนะคะ อันดับหนึ่งของเมืองที่อยู่เนี่ยนะคะ ดังนั้นแล้วก็เขาก็เลยจะให้ไปรับอ่ะสรุปแล้วก็คือเรามาเข้าเรื่องของเรานะคะ สรุปก็คือการที่ใครจะพูดอย่างไรว่าได้ผัวฝรั่งแล้วเราจนแล้วเรากระจอกแล้วเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตให้พ่อแม่ไม่รวยเหมือนบ้านนู้นบ้านนี้ไม่มีอะไรแปลกใหม่ อยู่แบบกระจอกกระจอกอยู่แบบได้ผัวฝรั่งขี้นก เราก็ไม่ต้องไปแคร์นะคะ
Forward.
Yes, Polly ring go to pick <laughs> go to pick her.
Really?
Yeah, leave at her home. Yeah, I said in the moment we'll go to pick her. When you finish hang this, we will go to pick her.
นะคะ ไม่ต้องไปสนใจ ถ้าสามีเราโอเค ชีวิตเราโอเค ลูกเต้าเราโอเค พ่อแม่เราโอเค เพราะฉะนั้นโอเคเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ หรือถ้าพ่อแม่เราไม่โอเค ก็เรื่องของพ่อแม่เรา เรื่องของญาติพี่น้องเรานะคะ ถ้าเราโอเค ชีวิตเรามีความสุข เราสามารถที่จะ support หรือว่าคือไม่มีเงินมากมายล่ะ ไปช่วยพ่อญาติพี่น้องแต่นานๆครั้งช่วยที มันก็โอเคนะคะ โอเคนี่หมายถึงโอเคของเรา ไม่ใช่โอเคของคนอื่นนะคะ ดังนั้นเอาความพอใจของตัวเองเป็นหลัก เอาความสบายใจของตัวเองเป็นหลัก ถ้าอะไรอึดอัดแล้วบอกปฏิเสธไปเลย คุณต้องปฏิเสธให้เป็นนะคะ ไม่ว่าจะกับญาติพี่น้องพ่อแม่หรือเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม ถ้าสมมุติว่า เรารู้สึกลำบากใจเหลือเกินที่เขามาทำอย่างนี้พูดอย่างนี้เขาต้องการแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ก็ปฏิเสธให้เป็นนะคะ คุณต้อง ปฏิเสธให้เป็นชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปรับน้องสาวก่อน นางหิวข้าว <laughs> นะคะ ป้าแก้วก็ นึ่งเขาเรียกอะไรอะ นึ่งซาลาเปา นึ่ง ดุงปิงนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่รู้ลืมนะคะ แล้วก็ ทำผัดจากเมื่อวานนี้ก็แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งผัด หมูพริกไทยดำนะคะ แล้วก็จะตำส้มตำกันนะคะ แล้วก็ อบ ไก่ย่างไว้แล้วนะคะ <laughs> ตื้อสามี เดี๋ยวไปช่วยสามีตากผ้าก่อนนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ